กำลังอันยากเวียกนาอยู่ ยายกำลังสิตีข้าว บูมก็เกี่ยวข้าว ข้อยก็ตีข้าวก็แก๊กนี่ ของมาส่ง สั่งของมาให้ลูกชาย แต่ถ้าเบิ่งยายจะว่าอีหยัง เพิ่นเขียนแผนถอกแผนที่เด้ เสียมาบ้านติดนา เขาย้านเขาหลงเพิ่น สิเปิดให้เบิ่ง ยาย น่ารัก น่ารัก สั่งมาให้ลูกเทวดา จะว่าลูกไปไส ไปเลาะทางใด เนี่ย คือห่อหลายชั้นแท้ นี่ โอ้โห ยาย อันใหญ่แฮง ฉันว่าอันมันน้อยๆ แหม นี่ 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 เห็นบ่ เห็นบ่ยาย แสงเข้าบ่ นี่ ช้อนป้อนขนมแมวเลีย ป๊าดโถ ฉันนึกว่าสิอันน้อยๆ แหมยาย 14 บาทยาย คุ้มอยู่ซั่น ฉันนึกว่าจะอันสีน้อยๆ นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาป้อนขนมโชคดีกันเด้อ แกะสู่เบิ่ง ว่าขนมโชค เอ้ย ขนม <laughs> โชคดีมากินขนมแมวเลีย ยายคร้านถือนี่ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนี่ ชื่อน้องชอบกินขนมแมวเลียนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้ให้ดูเด้อ นี่ นี่ตัวนี้เป็นสีม่วงจ้ะ ใครที่สนใจสามารถกดดูรายละเอียดสินค้า หรือว่าเลือกสีเลือกแบบได้ที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือ หรือกดดูที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะ นี่ ก็จะประมาณนี้แหละ ขนมช้อนป้อนขนมแมวเลียสำหรับน้องแมวจ้า